ยั่วสวยๆจ้า ใครไม่เฮงมาคุณเฮงวันนี้คุณเฮงยานยนต์สาขาอำเภอจอมพระจัดงาน Thank you Day นะคะ Thank you Day ขอบคุณลูกค้านั่นเอง ได้ยินเสียงก็เปิดบอกค่ะป๊อกโอ๊ยติดเครื่องใช่ไหมคะผู้จัดการ ติดเครื่องแล้วนะคะนี่เพิ่งถ่ายทำเมื่อกี้เองติดเครื่องแล้ว วันนี้เรามีการนำรถจักรยานยนต์ฮอนด้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ Giorno Plus ค่ะนี่ค่ะ สวยๆ ยั่วๆสีวาวนะคะ อยากได้มาคุณเฮงจอมพระเลยนะคะนี่ แล้วก็วันนี้ให้ดูนะคะว่านี่พ่อแม่พี่น้องวันนี้ที่มาเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคุณเฮงยานยนต์สาขาอำเภอจอมพระขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะนี่ ศูนย์บริการได้มาตรฐานบริการทุกสาขาเป็นหนึ่งเดียวนี่เลยนะคะ รับรถอะไรนะคะน้องอรวรรณนะคะวันนี้อันนี้ติดเครื่องแล้วติดเครื่องแล้วแล้วก็นี่เลยนะคะรถที่กำลังอยู่ระหว่างติดเครื่อง พี ไอ นะคะแล้วก็ซ่อมบำรุงนะคะ เรามาดูข้างในว่าทำอะไรกันนะคะวันนี้ จัดไปเลยนะคะวันนี้ยั่วๆนะคะนี่วันนี้เตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะคะพนักงานนะคะที่คอยมาอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้านะคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วก็วันนี้ทางคุณเฮงนะคะเราจัดงานที่คุณเฮงสาขาอำเภอจอมพระเนี่ยตั้งแต่สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะท่านที่อยากได้รถใหม่ป้ายแดงโปรโมชั่นมีตั้งแต่ฟรีดาวน์นะคะนำรถมาตรวจเช็คฟรีนะคะหรือจะมาร่วมรับประทานอาหารที่คุณเฮงยานยนต์จัดเลี้ยงกินดื่มฟรีตลอดวันนะคะวันนี้ที่คุณเฮงยานยนต์สาขาอำเภอจอมพระนะคะวันนี้วันที่สี่กันยายนใช่ไหมคะไปหมดมาได้เลยค่ะแล้วเจอกันนะคะ